ต่อไปใครดีนะ
เสียงแส้ฟาดลงบนร่างกายของเธอ พร้อมกับเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดทำให้ผมเกร็งไปหมดทั้งตัวด้วยความโกรธ เวลานี้ชุดนักศึกษาของเธอขาดวิ่น ตามเนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยแส้จนของเหลวสีแดงไหลหยดเป็นทาง ใบหน้าสวยหวานของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความเจ็บปวด เธอออกเดินสเปะสปะโดยร้องไห้สะอึกสะอื้นไปด้วยจนตัวโยน ตอนนี้ใบหน้าของผมก็เต็มไปด้วยน้ำตาไม่ต่างจากหญิงสาว ผมเจ็บที่หัวใจจนแทบจะโฮออกมา หัวสมองของผมคิด คิด คิด คิดหาวิธีช่วยหญิงสาว ให้เธอออกจากวังวนอันแสนโสโครกสกปรกนี้เสียที แล้วผมก็คิดออก ทว่าผมยังไม่ทันได้พูดออกไป จับได้แล้ว เสียงสดใสของจินดาดังขึ้น เมื่อในที่สุดเธอก็คว้าตัวของอาร์มเอาไว้ได้ พออาร์มถูกจับได้ เขาก็หันมากอดจูบจินดาอย่างหื่นกระหาย จินดายกสองแขนโอบกอดอาร์มเอาไว้ แล้วทันใดนั้นเอง เล็บของเธอก็ค่อยๆ ยาวออก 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 เฮ้ย
ต่อไปใครดีนะ